ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลเนาะ ยามเช้าๆ นะครับ หลังจากกรีดยางเนาะ กรีดยางเสร็จนะครับ ก็มานั่งวิเคราะห์หวยให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ วันนี้ก็ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางนะครับ หวยลาวพัฒนานะครับ งวดวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ 24 พฤศจิกายน 2566 นะครับ ก็งวดวันพุธที่ผ่านมาเนาะ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็เข้าแต่เลขเด่นนะครับ ก็คือเข้า 6 เนาะ เลขเด่นที่ลุงให้ไปเนาะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ 7 7 ก็ไปเข้ากลุ่มที่ใช้หลักแสนหลักหมื่นนะครับ เป็นเลขล่าง แล้วก็ไปเข้าอีกตัวหนึ่งนะครับ สำหรับเลขเด่นนะครับ ส่วนชุด 2 ตัว 3 ตัวที่ลุงวางให้นั้นก็หลุดไปนะครับ ก็สำหรับงวดวันศุกร์นี้เนาะ วันศุกร์ที่ 24 พฤศจิกายนนี้นะครับ ลักษณะของสูตรหรือว่ากลุ่มตัวเลขผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ ก็ไปติดตามรับชมกันครับ ก็มาดูสูตรหวยลาวพัฒนากันนะครับ งวดนี้ก็มาถึงรอบของการนำสูตรมาชนกันนะครับ ก็หลังจากงวดที่ผ่านมาเนาะ สูตรที่ลุงใช้หลุดไปนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาเอาสองสูตรมาชนกันนะครับ เหมือนที่เคยทำมานะครับ ก็วันนี้นะครับ ลุงตั่นจะเทียบชนสูตรเหมือนกัน 3 ตัวกับเหมือนกัน 2 ตัวนะครับ โดยจะเอาผลลัพธ์เนาะ หลังจากที่ได้วิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะเอาผลลัพธ์มาลงให้รับชมกัน แล้วก็สถิติย้อนหลังนะครับ ตำแหน่งที่ หวยออกเนาะตำแหน่งที่หวยออกมาให้ชมกันนะครับ ถึงแล้วจึงเอาตัวเลขนั้นมาวางนะครับ มาดูสูตรเหมือนกัน3ตัวก่อนเนาะผลลัพธ์ที่ได้นะครับสูตรเหมือน3ตัวนะครับ ผลลัพธ์ก็คือช่องที่1นะครับผลลัพธ์ได้5นะช่องที่2ได้0นะครับ ช่องที่3ได้5แล้วก็ช่องที่4ได้6นะครับก็เอาผลลัพธ์ไปบวกลบ1นะครับ ตัวนี้ก็ได้6 <coughs> ฝั่งนี้ได้4นะ ฝั่งนี้ได้1ฝั่งนี้ได้9 <coughs> ตัวนี้ก็เหมือนกันกับช่องนี้นะได้6ได้4เนาะตัวนี้6 6เป็น7นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น5นะอันนี้คือผลลัพธ์ฝั่งนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับผลลัพธ์ก็จะมีได้7เนาะได้7ได้9นะครับ แล้วก็ได้1นะครับฝั่งนี้ได้ <coughs> แค่3แถวนะครับ <coughs> ตัวนี้ก็เป็น8นะบวกลบ1เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น6เนาะ9 9ก็เป็น0ตัวนี้ก็เป็น8นะครับ ตัวนี้เป็น2แล้วก็ตัวนี้เป็น0นะครับนี่คือผลลัพธ์ทั้ง2สูตรนะครับทีนี้ก็มาดูสถิตินะครับสถิติย้อนหลังนะครับ3งวดนะครับตัวนี้ก็จะเป็น โดยจะเทียบจากผลลัพธ์นะครับในตำแหน่งที่ตัวเลขแถวนั้นเข้านะครับงวดที่1นะครับตัวเลขที่เข้าก็คือ66 04งวดที่2งวดที่2ก็คือ55 05แล้วก็งวดที่3 76 15อันนี้คือสถิติของสูตรนี้นะครับ ส่วนสูตรนี้นะครับเมื่อผลลัพธ์ได้3แถวก็จะได้แค่3ตัวนะครับ งวดที่1ก็คือ196งวดที่2 008นะแล้วก็งวดที่3 297นะครับ นี่ก็เป็นสถิตินะครับ ทีนี้ก็มาดู เลขเด่นเนาะ เลขเด่นกันนะ งวดวันที่24นะครับ24 พฤศจิกายนนะครับเด่นลุงตั่นให้อยู่ที่ 0 1 5แล้วก็6เนาะ ทีนี้ก็ลองมาจับชุดดูนะครับ ก็จะมี04นะ05 08 14 15เนาะ55มาบ่อยนะ55 66 67 96 97เนาะ ทีนี้ก็มาดู3ตัวนะครับ3ตัวก็จะมี196 297 505 604 แล้วก็ 615 <coughs> นี่ก็เป็นกลุ่มตัวเลขนะครับที่ได้จากการวิเคราะห์จาก 2 สูตรนะครับ โดยจะนำกลุ่มตัวเลขสถิตินะครับทั้ง 2 สูตรนะครับ ดึงมาวางนะครับ พี่น้อง FC ก็มองนะครับ มองผลลัพธ์เนาะ มองผลลัพธ์ มองสถิตินะครับ แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงวางไว้นะครับ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ ได้รับชมสูตรกันไปแล้วเนาะ ก็รอบนี้นะครับ ลุงตั่นก็ได้เอาสูตร 2 สูตรนะครับ มาชนกัน <coughs> อีกครั้งหนึ่งเนาะ หลังจากที่ 3-4 งวดที่ผ่านมานะครับ ก็ไม่ได้เอาสูตรนี้มาชนให้ได้รับชมกันนะครับ ก็วันนี้เนาะ ลุงก็เอาสูตรเหมือนกัน 3 ตัวกับเหมือนกัน 2 ตัวนะครับ มาเทียบชนกันนะครับ เพื่อที่จะดูกลุ่มตัวเลข กลุ่มตัวเลขผลลัพธ์ หรือว่าสถิติย้อนหลังเนาะ ว่าตัวเลขมันเหมือนกันหรือไม่เนาะ เพื่อที่จะวิเคราะห์แล้วก็เอามาวางให้กับพี่น้องรับชมได้ พี่น้องได้รับชมกันนะครับ ก็ลุ้นกันนะครับว่าสูตรที่ลุงวิเคราะห์ในงวดนี้นะครับจะเข้าหรือไม่นะครับ ท้ายนี้นะครับ ลุงตั่นก็ขอขอบคุณนะครับ พี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับ ก็ขอต้อนรับนะครับ ท่านที่เข้ามาใหม่เนาะ มาเป็นส่วนหนึ่งของช่องลุงตั่นคนบ้านนานะครับ มาร่วมลุ้นไปด้วยกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลุงตั่นลงให้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ